สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายในกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงราย วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ เที่ยงนะคะ หรือประมาณบ่ายโมงนี่แหละนะคะ ก็ตะวัน ค่อนข้างจะร้อนมากๆเลย ก็เลยเอารถที่เตรียมส่งมอบนะคะ มาจอดแอบนิดนึงนะคะ เพื่อจะรีวิวให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันสำหรับรุ่นที่ปีใหม่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Spacecab 1.9S สีขาวไซบีเรียนไวท์สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 605,000 บาท เป็นราคาเฉพาะตัวรถนะคะ คันนี้พิเศษยังไง คันนี้นะคะก็ใส่แม็กซิ่งโหลดจัดทรงนะคะ จะเป็นแม็กลายไหนจะสวยงามซิ่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของ detail รายละเอียดว่าจะเป็นด้านนอกด้านในพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถรุ่น Spacecab 1.9S สีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาอยู่ที่ 605,000 บาท รุ่นนี้ที่เคยรีวิวกันไว้แล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันสำหรับเครื่อง 1,900ก็จะมีสีขาวสีนี้เลย แล้วก็สีบรอนซ์เงิน นะคะ มีให้เลือก 2 สีด้วยกัน ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านมารับชมในเรื่องของ detail รายละเอียดสำหรับคันนี้เลย คันนี้ก็ใส่แม็กโลจัดทรงนะคะ เป็นแม็กสีทองนะ มองดูไกลๆก็สวยงามไปอีกแนวหนึ่งเอาไว้เป็นทางเลือกให้สำหรับลูกค้าที่กำลังมีโครงการจะออกรถใหม่เร็วๆนี้ หรือปีนี้ปีหน้าก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับแนวนี้นะคะ ซิ่งกันเลยทีเดียวเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในเรื่องของ detail รายละเอียดในเรื่องของด้านหน้าสำหรับรุ่นนี้กันก่อน ด้านหน้ารุ่นนี้ในเรื่องของโฉมไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือบ้านเราก็เรียกว่าไฟตาเพชรนั่นเอง ส่วนไฟเลี้ยวก็จะแยกออกจากโคมด้านบนนะคะ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นรุ่น standard เป็นตัว cab เริ่มต้นในเรื่องของไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ก็ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 2,095 บาทประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถัดมาในเรื่องของด้านหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นกระจังหน้า2ชั้นขนาดใหญ่ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทาแบบเทาด้าน มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง คันนี้ก็เป็นรถเตรียมส่งมอบ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับคันนี้สายซิ่งไม่ใส่เรื่องของ กันสาด <laughs> ค่ะด้านข้างเนี่ยเรามารับชมในเรื่องของล้อแม็กของเราก่อนดีกว่า สำหรับแม็กลายนี้ที่จัดให้ก็จะเป็นแม็กสีชาเนาะหรือสีทองนั่นแหละ พอดีเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ อากาศที่เชียงรายเปลี่ยนแปลงบ่อย <coughs> แม็กสีทองใส่ดุมล้อน็อตล้อสีม่วงนะคะคาลิเปอร์สี บานเย็นแล้วกันเนาะ <laughs> จะว่าสีชมพูก็ไม่ใช่เป็นสีบานเย็นก็สวยงามเป็น แล้วแต่คนชอบเนาะ สวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะคะค่ะยางตัวนี้ก็จะเป็นยางซูเมกนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/50 R18 ถามว่าล้นไหมตัวนี้ก็จะแบบปริมๆนิดนึง ดูนะคะ นะปริมๆนิดนึงนะคะ ก็เหมาะกับสายซิ่งนะคะในสไตล์ประมาณนี้ลายนี้กำลังฮิตกันเลยทีเดียวหลังๆมาปล่อยแบบลายนี้สีนี้แบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันแล้วกันเนาะค่ะเผื่อมีโครงการจะออกแล้วเร็วๆนี้ <laughs> ค่ะถัดมาในเรื่องของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวา โลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสีเดียวกับตัวรถออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ มือจับ ด้านข้างก็จะเป็นสีดำ เส้นสายลวดลายทุกอย่างก็ออกแบบมาให้รับกับหลักพลศาสตร์ ช่วยในเรื่องของการลู่ลมและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้ช่วงล่างในเรื่องของแชสซีก็จะเป็นแชสซีประกบกัน3ท่อนขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง และด้านล่างเลย อยากเห็นด้านล่างเนาะ <laughs> ด้านล่างเลย ตัวนี้นะคะก็นะคะ จะมีข้อโหลดนะคะ เพราะว่าเราใส่ข้อโหลดให้ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะโหลดด้านหน้า2หลัง3หรือเปล่า นะ ประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจยังไม่ได้อ่ะ ก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบนะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่4แผ่นด้วยกันสำหรับรุ่นนี้ ดีไซน์ไฟท้ายออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็เป็นหลอด multi-reflector ถือว่าสวยงาม สวยงามประจำรุ่นและเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเอง โลโก้ DDI นะคะ เป็นสติกเกอร์ มือจับกระบะท้ายเป็นสีดำนะคะ กระบะท้ายก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้แลดูมีมิติมองดูไกลๆนะคะ ก็จะคล้ายกับสปอยเลอร์หลังเลย โลโก้ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์นะคะ รุ่นนี้เป็นเกรด S ก็ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ มาดูมุมด้านนี้กันบ้าง สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ ออกแนวซิ่งซิ่งสไตล์สปอร์ต สำหรับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 605,000 บาท กับ Space Cab 1.9S สีขาว Siberian White ก็ออกรถจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของรายละเอียดด้านในนิดนึงเนาะค่ะ รุ่นนี้กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ นี้ให้2ลูกนะคะ เป็นกุญแจแบบธรรมดาเพราะรุ่น standard ราคาเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถไปใส่รีโมทเพิ่มเติมได้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท แล้วแต่ก็ไปเลือกใช้งานอีกทีหนึ่ง แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าจะเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ออกแบบมาใหม่นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียว ส่วนด้านในแผงคอนโซลต่างๆ ก็ถือว่า ออกแบบมานะคะ กับรุ่น standard ก็ถือว่าสวยงามแบบ standard เหมือนกัน <laughs> นะคะ กับเครื่องเล่น1 ดินนะคะ ใส่ CD เสียบ USB ได้นะคะ เปิดปิดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่เราพับไว้ให้ลูกค้าก็จะเป็นในเรื่องของ อัตราการประหยัดน้ำมันในเรื่องของ โลโก้ Eco Stick เป็นมาตรฐานมอก.ที่ได้รับมาตรฐานและเชื่อถือได้ เรามาดูกันก่อนว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็คือ 6.4 ลิตรนะคะ จะขับได้อยู่ที่ 100 กิโลเมตร หรือเท่ากับ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง 1,900 ของเราเนาะ เอาไปขับแบบชิลๆแบบประหยัดน้ำมันนะคะ วัยรุ่นกำลังชอบกันเลยทีเดียวกับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นราคาประหยัดส่งค่างวดสบายๆเนาะ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์เป็นแอร์3จุดนะคะ ที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์ ตรงนี้ก็เป็นหัวเกียร์นะคะ ก็เกียร์ออกแบบมาใหม่ล่าสุดใช้งานง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเข้าเกียร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเข้าเกียร์ถอย ก็จะมีวงแหวนของตรงนี้ เข้าเกียร์ ถอยตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลยนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ถัดมาในเรื่องของเบาะของเขาก็ดีไซน์มาใหม่ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ เดินได้ด้วยได้สีเทานะคะ สังเกตปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเรา ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย เปิดประตูช่องแคบตรงนี้ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ กับห้องโดยสารของเรา สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะนะคะจรดที่วางเท้ากว้างขวางจริงๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในเรื่องของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ ไปค่ะ กับรุ่นนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ 1,900 เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก แต่มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้ามหาศาลเลย แรงม้าของเขารุ่นนี้อยู่ที่ 150 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตร ทำงานที่รอบสูงสุด 3,600 รอบต่อนาที สังเกตด้านนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ ระบบเบรก ABS EBD BA นะคะ ซึ่งมีมาในทุกรุ่นแล้วกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรา สังเกตในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักห้องเครื่องและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้เลย Space Cab 1.9S สีขาวไซบีเรียนไวท์สำหรับรุ่นนี้ราคาเฉพาะตัวรถอยู่ที่ 605,000 บาท จัดโปรโมชั่นพร้อมแม็กออกรถ ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 9,000 กว่าบาท ของแถมครบจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบนะคะ อุปกรณ์มากกว่า 10 รายการแน่นอนนะคะสำหรับช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 เราก็มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหา ติดเครดิตติดแบ็คลิสต์นะคะ ไม่มีเอกสารนู่นนี่นั่นลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้ ค่ะยังไงสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปีใหม่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ รอดูว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย